同学们好สวัสดีค่ะเด็กๆ今天跟老师林学汉语啦วันนี้เรียนภาษาจีนกับ老师หลินนะคะ
ในวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 122 นะคะ เขาจะให้เรามาทั้งหมด 6 ข้อนะคะ มีรูปภาพทั้งหมด 6 ภาพ เขาให้เราเลือกรูปภาพนะคะ ให้ตรงกับประโยคนะคะ ให้ถูกต้อง เรามาดูข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 กันก่อนเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูในหนังสือตามไปด้วยนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 ก่อนนะคะ เขาบอกว่า泰坤早上7点半去学校เราลองกลับไปดูรูปนะคะว่าภาพไหนคือ7点半แล้วไปโรงเรียนไปโรงเรียน 7 โมงครึ่งคือภาพไหนคะ ไปโรงเรียนแล้วก็เป็นเวลา 7 โมงครึ่งมีแค่ภาพเดียวนั่นก็คือภาพ B นะคะ เก่งมากเลยต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าหน้าหลินจงอู่12点吃饭เราลองมาดูรูปภาพนะคะว่ามีรูปภาพ吃饭กินข้าวกี่รูปนะคะ แล้วเป็นเวลาไหนนะคะ เรามาลองดูรูปภาพกันเลยค่ะ รูปภาพทานข้าวมีทั้งหมด 2 ภาพนะคะ ก็คือภาพ C และภาพ D นะคะ แต่ในประโยคข้อที่ 2 เขาบอกว่ากี่โมงคะจงอู่12点เพราะฉะนั้นก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะคะ เที่ยงตรงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่า李老师晚上11点半睡觉เขาบอกว่าครูหลี่เนี่ยนอนตอน 5 ทุ่มครึ่งนะคะเรากลับมาดูรูปภาพนะคะว่าครูหลี่นอน 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยคือภาพไหนนะคะ ภาพนอนนะคะมีทั้งหมด 2 ภาพก็คือภาพ E และ F นะคะ แต่เราต้องสังเกตนาฬิกาด้วยนะคะเด็กๆภาพไหนคือ11点半คะ晚上11点半เข็มสั้นต้องชี้ที่เลข 11 ใช่ไหมคะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือภาพ E นะคะ E โอเคนะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อ 4 ถึงข้อที่ 6 นะคะเรามาดูข้อ 4 ก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่ามาริโอ周末10点打篮球打篮球แปลว่าอะไรคะ เรากลับมาดูรูปภาพเนาะ打篮球แปลว่าเล่นบาสเกตบอลใช่ไหมคะเล่นบาสเกตบอลก็มีแค่ภาพเดียวใช่ไหมคะ ก็คือภาพ A นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าซุนเฮา晚上6点半吃晚饭ซุนฮ่าวเนี่ยกินข้าวเย็นตอน6:30นะคะภาพไหนสื่อถึงซุนฮ่าวกินข้าวเย็นตอน6:30คะ ภาพ D ใช่ไหมคะเข็มสั้นชี้เลข 6 เนาะ ข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าหวังตงตง晚上9点睡觉หวังตงตงเข้านอนตอน3 ทุ่มนะคะ เรามาพิจารณาภาพไหนคือหวังตงตงเข้านอน3 ทุ่มคะ ภาพ F ใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะ ก่อนสอบนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะคำศัพท์ทั้งบทที่ 6 7 8 แล้วก็ 9 นะคะแล้วก็ขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคราบหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย ใจเจียน